สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมผมจะมาทำตัวที่สามกันคือตัวนี้ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวทำความสะอาดเครื่องนะครับผมข้อจำกัดนะครับผมแนะนำให้ทำเขาเรียกว่าหลังปิดร้านนะครับผมเพราะว่ามันจะต้องใช้เวลาพอสมควร หรือว่าประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับผมถึงจะทำความสะอาดเสร็จ ต่อมาเนี่ยไฟมันจะขึ้นตรงนี้ใช่ไหมครับผมแล้วก็กดตรงนี้หนึ่งรอบ นี่เราก็สามารถเลือกได้ว่ามันอยู่ตรงนี้ หรือว่าไปไฟสี clean นะครับผมแนะนำให้กด clean ครับผม ทีนี้พอกด clean เลยใช่ไหมครับ แล้วก็กดค้างเอาไว้ นี่ เราก็รอครับผม ขั้นตอนนี้นะครับผมมันอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับผมไฟมันจะขึ้น ซี สอง แล้วมันก็พอถึง หนึ่งถึงสอง นาทีหรือว่ามันเสร็จนะครับผมตัวน้ำตรงนี้ครับผมมันก็จะตัดเอง แต่ผมขออนุญาตเอามา ขอขออนุญาตเอาอะไรมาลองนะครับ อันนี้ผมจะปล่อยให้ไฟมันตัดเองนะครับพอน้ำมันหยุด พอน้ำมันหยุดใช่ไหมครับผมมันก็จะขึ้น ซี สาม แล้วพอเราจะใช้แก้วต่อไปอะครับผมให้เราไปกด powder ใหม่ นี่มันก็จะกลับมาที่แบบอันนี้ได้ว่าเราต้องการที่จะบดในครั้งต่อไปได้เลย อันนี้ขั้นตอนบดก็ใช้ง่ายๆครับเพื่อเรากดค้างไว้เหมือนเดิม